ท่ามกลางความมืดมิด ชายแดนสระแก้ว เสียงเครื่องยนต์คำรามกึกก้องไปทั่วท้องฟ้า เครนยักษ์นับร้อยกำลังทำงานเต็มสูบ เดินหน้าภารกิจอย่างไม่หยุดพัก ตู้คอนเทนเนอร์เหล็กหนักหลายสิบตัน ถูกยกขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยพละกำลังมหาศาล เสียงโลหะกระแทกกันดังสนั่นหวั่นไหว ฉีกกระชากความเงียบสงัดของรัตติกาลให้พังทลาย กำแพงเมืองเหล็กกล้ากำลังก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เหลือเชื่อจนน่าตกตะลึง พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ทุกครั้งที่ตู้คอนเทนเนอร์ถูกวางลงประจำจุด อีกฝั่งของชายแดนทหารลาดตระเวนกัมพูชาจ้องมองผ่านกล้องส่องทางไกลด้วยความตื่นตระหนก พวกเขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อได้เห็นความยิ่งใหญ่ของสิ่งก่อสร้างนี้ หน้าจอเรดาร์แจ้งเตือนล่วงหน้าของพวกเขา จู่ๆก็เกิดสัญญาณรบกวนอย่างรุนแรง กำแพงโลหะมหึมาได้สกัดกั้นทุกสัญญาณการตรวจจับทางอิเล็กทรอนิกส์จนหมดสิ้น คำสั่งเตือนภัยระดับสีแดง ถูกส่งตรงไปยังกองบัญชาการในพนมเปญทันที รถกระบะทางทหารของกัมพูชา รีบเร่งเคลื่อนย้ายกำลังพลท่ามกลางความโกลาหล แต่ทุกอย่างสายเกินไปที่จะหยุดยั้ง แผนการอันเหนือชั้นของกองทัพไทย ภายในเวลาเพียง 48 ชั่วโมงสั้นๆ ภูมิประเทศชายแดนได้เปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างสิ้นเชิง จากพื้นที่โล่งกว้าง บัดนี้กลายเป็นป้อมปราการเหล็กที่ไม่มีใครสามารถบุกรุกได้ กองทัพบกไทยไม่ได้แค่ตั้งรับ แต่กำลังกำหนดกติกาใหม่ของสมรภูมิรบ นี่ไม่ใช่เราลวดหนามเปราะบางที่จะถูกตัดทำลายได้อย่างง่ายดายอีกต่อไปนะครับ นี่คือกำแพงแห่งความตาย กับดักขนาดยักษ์ที่รอคอยบดขยี้ศัตรูผู้บุกรุก ภายในตู้คอนเทนเนอร์เหล่านั้น ซ่อนเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนที่ทันสมัยนับพัน ปากกระบอกปืนกลอัตโนมัติระยะไกล ถูกตั้งโปรแกรมพร้อมที่จะสาดกระสุนสังหารทันที บรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นน้ำมันเครื่องผสมผสานกับความตึงเครียดระดับสูงสุด ทหารช่างไทยทำงานด้วยระเบียบวินัย และความรวดเร็วที่น่าทึ่ง จนศัตรูต้องเกรงขาม แสงสปอตไลท์กำลังสูง สาดส่องไปมาราวกับคมดาบแห่งแสงที่กรีดผ่านความมืด พวกเขารู้ว่า เหล็กทุกก้อนที่วางลงไป คือคำเตือนอันดุดันถึงผู้คิดลองดี ช่องว่างสุดท้ายของชายแดนกำลังถูกปิดตายอย่างสมบูรณ์แบบในวินาทีนี้ ความเงียบสงัดที่น่าสะพรึงกลัว เข้าปกคลุมทั้งสองฟากฝั่งของแนวรบยามรุ่งสาง เพียงแค่เสียงเคลื่อนไหวเล็กน้อย ก็อาจจุดชนวนระเบิดพลังทำลายล้างได้ กัมพูชาถูกผลักให้ตกอยู่ในสถานการณ์ เป็นรองอย่างสมบูรณ์ต่อยุทธวิธีนี้ เส้นทางลักลอบหรือการแทรกซึมลับ ทุกสายถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง กำแพงคอนเทนเนอร์ตั้งตระหง่านใต้แสงรุ่งอรุณ ดูเยือกเย็นราวกับสัตว์ประหลาดเหล็ก การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของกำแพงคอนเทนเนอร์ สร้างแรงสั่นสะเทือนทางจิตวิทยาอย่างรุนแรงต่อกองบัญชาการทหารกัมพูชา เหล่านายพลที่พนมเปญต่างจ้องมองแผนที่ทหารด้วยสายตาที่สิ้นหวัง เมื่อเส้นทางแทรกซึมทุกสายถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง พวกเขาไม่อาจยอมรับได้ที่ประเทศไทยทำการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ชายแดนเพียงฝ่ายเดียว ในเวลาไม่ถึง2วัน2คืน การประชุมฉุกเฉินถูกเรียกตัวขึ้น และแผนการใช้หน่วยรบพิเศษฝีมือดีเพื่อทำลายกำแพงก็ได้รับการอนุมัติในทันที พวกเขาเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าแท่งเหล็กที่เงียบงันเหล่านั้นเป็นเพียงสิ่งกีดขวางทางกายภาพ และต้องมีจุดอ่อนให้มนุษย์เจาะเข้าไปได้ แม้แทงซิแบกพีซิแบกคืนนั้นท้องฟ้าเหนือชายแดนดำสนิทไร้แสงดาว เอื้ออำนวยอย่างยิ่งต่อปฏิบัติการลักลอบจู่โจมที่ต้องการความลับสูงสุด หน่วยรบพิเศษ 911 ที่เลื่องชื่อของกัมพูชา ได้รับคำสั่งเคลื่อนพลพร้อมด้วยระเบิด C4 จำนวนมากพอที่จะถล่มตึกทั้งหลัง พวกเขาเคลื่อนที่แผ่วเบาราวกับวิญญาณร้ายในป่าทึบ สายตาจับจ้องผ่านกล้องมองกลางคืนสีเขียวมรกตที่ดูน่าขนลุก เสียงแมลงร้องระงมเป็นเสียงเดียวที่ช่วยกลบเกลื่อนเสียงหัวใจ ที่กำลังเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นของเหล่าทหารหน่วยกล้าตาย เมื่อเข้าสู่พื้นที่โซนสังหารห่างจากกำแพง 500 เมตร พวกเขาหยุดสังเกตการเพื่อมองหาทหารยามของไทย แต่ที่น่าแปลกใจคือบนกำแพงที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตานั้น กลับไร้ซึ่งเงาของทหารเดินยามแม้แต่คนเดียว การไร้เงาของทหารยามทำให้ผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษกัมพูชาแสยยิ้ม โดยคิดว่าคนไทยชะล่าใจและประมาทเกินไป พวกเขาหารู้ไม่ว่าตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวเท้าออกจากชายป่า พวกเขาได้สูญเสียสถานะของผู้ล่าไปเรียบร้อยแล้ว ลึกลงไปใต้ผืนดินชายแดน ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนใยแมงมุมที่ไทยพัฒนาขึ้นกำลังสั่นไหวอย่างรุนแรง เทคโนโลยีนี้สามารถวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างฝีเท้าของสัตว์ป่า และจังหวะการเดินทัพของมนุษย์ได้อย่างแม่นยำเนาะศูนย์บัญชาการลับใต้ดินที่ห่างออกไป 20 กิโลเมตร หน้าจอแสดงผลแจ้งเตือนสีแดงฉานพร้อมพิกัดที่แม่นยำระดับตารางเมตร นายทหารสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของไทย เฝ้ามองจุดสีแดงที่กำลังเคลื่อนตัวอย่างเชื่องช้า เข้าหากำแพงด้วยความใจเย็น เป้าหมายเข้าสู่ตาข่ายแล้ว สั่งเปิดใช้งานระบบตรวจการออปโตอิเล็กทรอนิกส์ระยะไกล คำสั่งอันเยือกเย็นถูกส่งออกไป บนยอดตู้คอนเทนเนอร์ กล้องตรวจจับความร้อนเริ่มหมุนทำงาน กวาดผ่านความมืดมิดด้วยดวงตาแห่งเทคโนโลยีชั้นสูง ภาพความร้อนจากร่างกายของทหารพิเศษกัมพูชา 50 นาย ปรากฏชัดเจนราวกับภูตผีที่เรืองแสงอยู่บนหน้าจอมอนิเตอร์ เหนือน่านฟ้าโดรนเฮอร์เมส 450 บินวนเวียนอยู่ที่ความสูงปลอดภัย ส่งภาพมุมกว้างครอบคลุมสมรภูมิทั้งหมดกลับมา ผู้บัญชาการไทยตัดสินใจไม่ใช้ทหารราบเข้าปะทะ แต่จะเปลี่ยนสมรภูมินี้ให้เป็นเวทีแสดงศักยภาพของหุ่นยนต์สังหาร เปิดใช้งานระบบป้องกันเชิงรุก RCWS อนุมัติการยิงอิสระ คำสั่งประหารชีวิตได้รับการลงนามอนุมัติแล้ว เสียงมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กดังคลิกเบาๆนะครับ ประตูกลพรางตัวบนตู้คอนเทนเนอร์เปิดออกพร้อมกันตลอดแนว ป้อมปืนอัตโนมัติ 12 ป้อมที่ติดตั้งปืนกลหนัก 12.7 มม และเครื่องยิงลูกระเบิด 40 มม ค่อยๆโผล่ขึ้นมา ทหารกัมพูชาได้ยินเสียงกลไกแปลกประหลาด พวกเขาหยุดชะงักและเงยหน้ามองกำแพงสีดำทะมึนด้วยความหวาดระแวง ทันใดนั้น สปอตไลท์กำลังสูงจากป้อมปืนก็สว่างวาบสาดแสงจ้า พุ่งตรงเข้าใส่ดวงตาของผู้บุกรุกจนตาพร่า ความแตกแล้วถอยทัพ เสียงตะโกนสุดเสียงของผู้บัญชาการเพิ่งดังขึ้น ประตูนรกบนดินก็เปิดออกต้อนรับทันที ปืนกลหนัก 12.7 มม หลายกระบอกพ่นกระสุนเพลิงสีแดงฉานแหวกอากาศพุ่งออกไปพร้อมกัน คอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุน ได้ประมวลผลความเร็วลม ความชื้น และการเคลื่อนที่ของเป้าหมาย เพื่อรับประกันความแม่นยำระดับสูงสุด ต้นไม้ใหญ่รอบบริเวณถูกกระสุนปืนกลหนักยิงหักสะบั้นล้มครืนลงมาทับขบวนรบที่กำลังแตกตื่นโกลาหล ทหารพิเศษกัมพูชาพยายามยิงสวนกลับด้วยปืนเล็กยาว แต่กระสุนของพวกเขาเนี่ยทำได้แค่กระดอนออกจากเกราะเหล็กคอนเทนเนอร์อย่างสิ้นหวัง ในทางกลับกัน กระสุนทุกชุดจากฝั่งไทย ล้วนเปี่ยมด้วยพลังทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัว ฉีกกระชากทุกสิ่งกีดขวางที่ขวางหน้า เครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ เริ่มระดมยิงใส่จุดซ่อนตัว ก่อให้เกิดการระเบิดต่อเนื่องที่สั่นสะเทือนพื้นดินไปทั่วบริเวณ กลุ่มทหารแนวหน้าถูกสังหารเกือบจะในทันที ที่เหลือรอดต่างทิ้งอาวุธและตะเกียกตะกายหนีตายไปบนพื้นโคลน จากด้านหลังรถหุ้มเกราะลำเลียงพลของกัมพูชาคันหนึ่ง พุ่งทะยานขึ้นมาอย่างบ้าระห่ำหวังใช้อำนาจการยิงช่วยเพื่อนเอกแต่การกระทำเยี่ยงวีรบุรุษนั้น มีแต่จะยิ่งทำให้ชัยชนะของเทคโนโลยีไทย ดูน่าเชื่อถือและสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ปัญญาประดิษฐ์ระบุภัยคุกคามจากยานยนต์ได้ทันที และโอนย้ายการควบคุมไปยังแท่นยิงจรวดต่อต้านรถถังโดยอัตโนมัติ จรวดนำวิถี Spike MR พุ่งออกจากฐานยิง วาดเส้นโค้งแห่งความตายบนท้องฟ้า ก่อนจะดิ่งลงสู่หลังคารถหุ้มเกราะ ลูกไฟขนาดยักษ์ระเบิดโพลงขึ้น ส่องสว่างไปทั่วป่า เปลี่ยนรถหุ้มเกราะให้กลายเป็นเศษเหล็กไร้ค่าในเสี้ยววินาที ความเหนือชั้นของอำนาจการยิงและเทคโนโลยีทำให้ทหารกัมพูชารู้สึกเหมือนกำลังต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาว ไม่ใช่กองทัพมนุษย์ เสียงกรีดร้องโหยหวนดังก้องไปทั่วหุบเขา แต่ไม่มีความเมตตาใดๆมอบให้จากเครื่องจักรสังหารที่ไร้ความรู้สึก เพียงแค่ 15 นาทีของการปะทะ เสียงปืนก็ค่อยๆซาลงและเงียบไป ทิ้งไว้เพียงกลิ่นคาวเลือดและดินปืนที่คละคลุ้ง กล้องอินฟราเรดไว้ยังคงกวาดมองไปทั่วสนามรบ เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีภัยคุกคามใดๆ หลงเหลืออยู่อีกต่อไป ทหารไทยในห้องควบคุมทำเพียงแค่เฝ้าดูและบันทึกผลการรบโดยไม่ต้องเสียกระสุนปืนเล็กยาวแม้แต่ลูกเดียว เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อหมอกจางหาย ภาพเบื้องหน้ากำแพงคอนเทนเนอร์ดูราวกับสุสานที่ฝังกลบความทะเยอทะยานอันบ้าคลั่ง อุปกรณ์มองกลางคืนราคาแพงและปืนอันทันสมัยของหน่วยรบพิเศษกัมพูชา ตกหล่นกระจัดกระจายอยู่เกลื่อนกลาด ภาพเหตุการณ์นี้ถูกโดรนบันทึกไว้ และแพร่กระจายบนโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว สร้างความตกตะลึงให้กับวงการทหารทั่วโลก ประชาชนคนไทยตื่นตัวด้วยความภาคภูมิใจสูงสุด สดุดีกองทัพที่ปกป้องอธิปไตยได้อย่างชาญฉลาดและกล้าหาญสำหรับกัมพูชา ความพ่ายแพ้นี้ไม่ใช่แค่การสูญเสียกำลังพล แต่คือการตบหน้าฉาดใหญ่เข้าที่เกียรติยศของกองทัพ พวกเขาตระหนักแล้วว่ายุทธวิธีกองโจรสมัยสงครามอินโดจีน ได้ล้าสมัยไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเจอเข้ากับพลังอำนาจเทคโนโลยีสีกอ
នេះនឹង
หลิง
ដានដែលខ្ញុំ
แต่ความเงียบสงบในขณะนี้เป็นเพียงความสงบก่อนพายุใหญ่ ความเคียดแค้นกำลังเดือดพล่านอยู่ในใจของผู้พ่ายแพ้ ข่าวกรองยืนยันว่ากัมพูชากำลังเคลื่อนย้ายหน่วยปืนใหญ่ยุทธศาสตร์ BM-21 Grad เข้าประชิดชายแดนอย่างเร่งรีบ หากไม่สามารถลักลอบเข้าแทรกซึมได้อย่างเงียบเชียบ พวกเขาก็จะเลือกวิธีทำลายล้างที่อึกทึกด้วยห่าฝนเหล็กปูพรม สงครามเทคโนโลยีกำลังจะยกระดับเข้าสู่เฟสที่โหดร้ายยิ่งกว่า นั่นคือการเผชิญหน้ากันซึ่งหน้าด้วยอาวุธหนักเต็มรูปแบบ ความเงียบสงบจอมปลอมที่ชายแดนถูกฉีกกระชากอย่างรวดเร็ว ด้วยเสียงคำรามของขบวนรถบรรทุกทหารขนาดใหญ่ ด้วยความไม่ยอมรับความพ่ายแพ้อันน่าอับอาย กองทัพกัมพูชาจึงตัดสินใจเดิมพันหมดหน้าตักด้วยจรวดหลายลำกล้อง BM-21 Grad ชานอชายป่าอันรกทึบ แท่นยิงหลายลำกล้องนับสิบถูกติดตั้งขึ้น โดยมีกระบอกปืนเชิดหัวขึ้นฟ้าอย่างน่าเกรงขามมุ่งหน้าสู่ไทย เสียงตะโกนสั่งการดังลั่น และในทันทีทันใด ท้องฟ้ายามค่ำคืนก็ถูกฉีกขาดด้วยลำแสง สีแดงฉานแห่งความตาย จรวดขนาด 122 มิลลิเมตร พุ่งเข้าใส่กำแพงคอนเทนเนอร์ราวกับห่าฝนอุกกาบาตแห่งการทำลายล้าง ควันไฟพวยพุ่งขึ้นอย่างหนาแน่น ตู้คอนเทนเนอร์บางตู้ถูกแรงระเบิดอัดกระเด็น เศษเหล็กปลิวว่อนไปทั่วสนามรบที่มืดมิด ทหารปืนใหญ่กัมพูชาโห่ร้องด้วยความสะใจ เชื่อว่าอำนาจการยิงที่เหนือกว่ากำลังบดขยี้แนวป้องกันของไทยให้ราบเป็นหน้ากลอง แต่พวกเขาทำผิดพลาดมหันต์โดยหารู้ไม่ว่ากระสุนทุกนัดที่ยิงออกไปล้วนเป็นเสมือนใบสั่งประหารชีวิตของตัวเอง ห่างออกไปไม่ไกล ระบบเรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุน AN TPQ 36 Firefinder ของไทยได้จับตาดูทุกวิถีกระสุนของศัตรูอย่างครบถ้วน คอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์วิเคราะห์วิถีโคจรย้อนกลับ และระบุพิกัดฐานยิงข้าศึกด้วยค่าความคลาดเคลื่อนที่แทบจะเป็นศูนย์ ยืนยันพิกัดเป้าหมาย ถ่ายโอนข้อมูลการยิงไปยังกองพลทหารปืนใหญ่ที่ 1 คำสั่งปฏิบัติการถูกส่งออกไปในชั่วพริบตา ซ่อนตัวอยู่ใต้ร่มเงาสวนยางพาราอสูรสงครามซีซ่า 155 มม ที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเริ่มคำรามด้วยความเกรี้ยวกราด ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำงานอย่างลื่นไหล ป้อนกระสุนปืนใหญ่อัจฉริยะเข้าสู่ลำกล้องที่ยาวเหยียดและทรงพลัง เสียงระเบิดที่หนักแน่นดังสนั่น พื้นดินสั่นสะเทือนเมื่อกระสุนขนาด 155 มม พุ่งทะยานออกไปด้วยความเร็วเหนือเสียง แตกต่างจากการยิงปูพรมของฝ่ายตรงข้าม ปืนใหญ่ไทยยิงด้วยคติประจำใจที่ว่ากระสุนหนึ่งนัดต่อหนึ่งเป้าหมายสังหาร นอ ฐานยิงปืนใหญ่กัมพูชา ทหารกำลังเตรียมบรรจุกระสุนชุดที่2แต่เสียงหวีดหวิวแห่งความตายก็พุ่งเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว กระสุนลูกหนึ่งตกใส่กลางรถบัญชาการอย่างจัง อัดทุกอย่างกระเด็นขึ้นฟ้าท่ามกลางเสาเพลิงขนาดยักษ์และโหดร้าย รถบรรทุกกระสุนถูกจุดชนวน ระเบิดต่อเนื่อง ก่อให้เกิดการระเบิดซ้ำซ้อนที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งเขตชายแดนอันกว้างใหญ่ แท่นยิงจรวด BM-21 Grad ถูกฉีกกระชากจนบิดเบี้ยว กลายเป็นกองเศษเหล็กไหม้เกรียมที่จำสภาพเดิมไม่ได้อีกต่อไป ยังไม่หยุดเพียงแค่นั้น ปืนใหญ่อัตราจรแอตมอส 2000 ของไทยระดมยิงซ้ำอีกชุด เพื่อให้แน่ใจว่าจะทำลายล้างอย่างสมบูรณ์ ทันทีที่ทำการยิงเสร็จสิ้น หน่วยปืนใหญ่ไทยก็เคลื่อนย้ายตำแหน่งทันที เพื่อหลบหลีกการถูกยิงสวนกลับจากฝ่ายตรงข้าม ยุทธวิธียิงแล้วหนี อันช่ำชองนี้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียขวัญจนหมดทิศทาง และไม่สามารถตอบโต้คืนได้แม้แต่กระสุนนัดเดียว ภายในเวลาเพียง 10 นาที ความภาคภูมิใจในอำนาจการยิงของกัมพูชา ก็ถูกดับลงอย่างราบคาบด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าของไทย ภาพจากโดรนเผยให้เห็นว่าฐานทัพข้าศึกบัดนี้เหลือเพียงหลุมระเบิดลึก และซากรถที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงและน่าเวทนา ข่าวชัยชนะแพร่สะพัดกลับสู่กรุงเทพอย่างรวดเร็ว ตอกย้ำสถานะราชันแห่งปืนใหญ่ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของกองทัพบกไทยเนี่ยเมื่อสูญเสียการสนับสนุนจากปืนใหญ่ หน่วยทหารราบกัมพูชาต่างตกอยู่ในสภาวะตื่นตระหนกและเสียขวัญกำลังใจอย่างรุนแรง เมื่อไหร่ซึ่งทางเลือกอื่น ผู้บัญชาการข้าศึกที่บ้าคลั่ง จึงสั่งให้กองกำลังรถถัง เคลื่อนพลขึ้นหน้าเพื่อเป็นโล่มนุษย์ด่านสุดท้าย เสียงสายพานเหล็กบดขยี้ดังสนั่นพื้นถนน เป็นสัญญาณเตือนว่าการเผชิญหน้าอันโหดร้ายทารุณยิ่งกว่ากำลังจะอุบัติขึ้น ที่แห่งนี้ แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่า บนท้องฟ้าเบื้องบนดวงตาแห่งกองทัพอากาศหลวง ได้เริ่มทำการล็อกเป้าหมายทำลายล้างเรียบร้อยแล้ว ควันไฟจากการระดมยิงปืนใหญ่เนี่ยยังไม่ทันจางหาย พื้นดินก็สั่นสะเทือนอีกครั้ง ด้วยเสียงสายพานเหล็กที่บดขยี้อย่างน่าขนลุกในความสิ้นหวังถึงขีดสุด กองบัญชาการกัมพูชาได้ตัดสินใจทุ่มหมดหน้าตักด้วยไพ่ใบสุดท้าย นั่นคือกองกำลังรถถังยานเกราะ รถถัง T-55 และ T-72 เก่าเก็บเคลื่อนตัวออกจากชายป่าอย่างเชื่องช้า กระบอกปืนใหญ่เล็งตรงไปที่กำแพงคอนเทนเนอร์ พวกเขาเชื่อมั่นว่าด้วยเกราะที่หนาเตอร์และพละกำลังของเครื่องจักรจะสามารถพุ่งชนกำแพงเหล็กให้พังทลายเพื่อเปิดทางเลือดได้ เสียงเครื่องยนต์ดีเซลคำรามกึกก้อง ผสมปนเปกับเสียงตะโกนอย่างบ้าคลั่งของทหารราบที่วิ่งตามหลังรถถังมาติดๆ แต่พวกเขาได้ทำผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ขั้นพื้นฐาน คือการทำสงครามตามแบบ โดยปราศจากการคุ้มกันจากกองทัพอากาศ ณ ฐานทัพอากาศโคราช เสียงไซเรนเตือนภัย Scramble ดังโหยหวน ฉีกกระชากบรรยากาศอันตึงเครียดภายในห้องปฏิบัติการรบ นักบินยอดฝีมือระดับพระกาฬ ของกองทัพอากาศไทย พุ่งตัวออกสู่รันเวย์ราวกับลูกธนูที่หลุดจากคันศรในทันที เทพเจ้าสายฟ้า F-16 Fighting Falcon คำรามกึกก้อง เปิดสันดาปท้ายทิ้งลำแสงสีฟ้าสว่างจ้าแหวกอากาศไว้เบื้องหลัง ในเวลาเดียวกันจากทางใต้ ฝูงบิน JAS 39 Gripen อันทันสมัยก็ทะยานขึ้นฟ้า พร้อมด้วยเทคโนโลยีสงครามเครือข่ายที่ล้ำยุคที่สุด เพียงไม่กี่นาทีต่อมา ท้องฟ้าเหนือชายแดนก็เต็มไปด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตที่กำลังเข้าครอบครองน่านฟ้าอย่างสมบูรณ์ ระบบเชื่อมโยงข้อมูลลิงที แท็กพานช่วยให้เครื่องบินรบแชร์ตำแหน่งเป้าหมายให้กันและกันได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องเอ่ยปาก บนหน้าจอเรดาร์ของนักบินไทย ขบวนรถถังกัมพูชาปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ราวกับฝูงเป็ดที่กำลังว่ายวนอยู่ในหนองน้ำ จากความสูง 5,000 เมตร เหล่าเทพเจ้าสายฟ้าเริ่มดำดิ่งลงมา ล็อกเป้าหมายด้วยระบบเล็งเป้าเลเซอร์แห่งความตาย ขีปนาวุธ AGM-65 Maverick พุ่งออกไปราวกับสัตว์นักล่าตรงเข้าหาเครื่องยนต์ที่ร้อนระอุของรถถังข้าศึกอย่างแม่นยำ รถถังคันหน้าสุดถูกยิงเข้าอย่างจัง ป้อมปืนหนักหลายตัน ถูกแรงระเบิดอัดลอยและลิ้วขึ้นฟ้าเหมือนฝาขวดเบียร์ เสาเพลิงพุ่งสูงเสียดฟ้าหลายสิบเมตร เปลี่ยนรถเกราะเหล็กที่เคยทะนงตน ให้กลายเป็นเตาเผาที่ย่างสดพลขับทั้งเป็น ยังไม่หยุด เพียงแค่นั้น เครื่องบินขับไล่ F-16 ยังคงระดมทิ้งระเบิดรอนนำวิถีเจดัมลงใส่ขบวนรบด้านหลังอย่างต่อเนื่อง เสียงระเบิดต่อเนื่องสั่นสะเทือนเทือกเขาพนมดงรัก เศษดินหินและชิ้นส่วนโลหะปลิวว่อน ราวกับพายุลูกเห็บตกลงใส่หัวข้าศึก รถถังที่เหลือรอดพยายามกลับรถหนีตายท่ามกลางความโกลาหล จนบดขยี้ทัพทหารราบฝ่ายเดียวกันเองอย่างน่าสยดสยอง แต่เครื่องจักรที่เชื่องช้าเหล่านั้น จะหนีรอดจากความเร็วของเครื่องบินเจ็ตความเร็วเหนือเสียงได้อย่างไรกัน นักบินไทยตีวงเลี้ยวกลับมาอย่างเหนือชั้น เชิดหัวลงทำลายล้างรอบที่สองเพื่อกวาดล้างเศษซากสุดท้ายให้สิ้นซาก ทหารกัมพูชาทิ้งปืนและกระสุนถอดเครื่องแบบทหารออก แล้วแฝงตัวหนีเข้าป่าเพื่อหวังจะรักษาชีวิตอันเปราะบางเอาไว้ ภาพเบื้องหน้ากำแพงคอนเทนเนอร์ในตอนนี้คือสุสานเศษเหล็กขนาดมหึมา ควันดำทะเม็นพวยพุ่งขึ้นบดบังดวงอาทิตย์จนมิด กองทัพอากาศไทยได้ส่งสาสนที่เปื้อนเลือดว่าท้องฟ้านี้เป็นของประเทศไทย
ภารกิจสำเร็จ
และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไปชั่วนิรันดร
กลับฐาน
เสียงเครื่องยนต์เจ็ตค่อยๆ จางหายไป ทิ้งไว้เพียงท้องฟ้าที่เงียบสงบ แต่คละคลุ้งไปด้วยกลิ่นไหม้ของดินปืนและน้ำมัน ทหารไทยที่ยืนตระหง่านบนกำแพงเหล็กมองลงมายังสนามรบ แววตาของพวกเขาไร้ซึ่งความสงสาร มีเพียงความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ พวกเขาตระหนักดีว่าสันติภาพของแผ่นดินไทยแลกมาด้วยพลังอำนาจที่เด็ดขาด ไม่ใช่ด้วยคำสัญญาปากเปล่าที่เลื่อนลอย
เพื่อชาติ
ธงชาติไทยยังคงโบกสะบัดอย่างองอาจในสายลมยามเย็น
เพื่อพระมหากษัตริย์
ย้อมด้วยสีแดงฉานของดวงอาทิตย์ตก หรือนั่นคือสีแห่งชัยชนะของผู้พิทักษ์ เมื่อแสงอาทิตย์อัสดงลาลับขอบฟ้า ทางข่าวแห่งการยอมจำนนก็เริ่มถูกชักขึ้นจากฝั่งตรงข้ามของชายแดน เสียงปืนทุกกระบอกเงียบสงบลงอย่างสิ้นเชิง หลีกทางให้กับความเงียบงันอันหนักอึ้งของสนามรบที่เพิ่งผ่านพ้นพายุเพลิง รัฐบาลพนมเปญรีบเร่งส่งสารสวนด่วน เพื่อขอเจรจาสงบศึก โดยยอมรับที่จะคงสภาพเส้นพรมแดนปัจจุบันไว้ทุกประการ พวกเขาตระหนักดีถึงราคาที่ต้องจ่ายแพงแสนแพง เมื่อบังอาจท้าทายอำนาจทางทหารที่เหนือชั้นกว่าของประเทศไทย กำแพงคอนเทนเนอร์ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่นั่น แต่บัดนี้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ก้อนเหล็กที่ไร้ความรู้สึกอีกต่อไป มันได้กลายเป็นอนุสาวรีย์แห่งชัยชนะ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงแนวคิดทางยุทธวิธีที่ก้าวล้ำนำยุคสมัยของคนไทย สงครามสายฟ้าแลบครั้งนี้ได้สอนบทเรียนเลือดอันล้ำค่าให้กับศัตรู เกี่ยวกับการทำสงครามสมัยใหม่ในยุคศตวรรษใหม่ ปริมาณกำลังพลที่มากมายมหาศาล หรือความบ้าระห่ำที่มืดบอด ไม่สามารถเอาชนะเทคโนโลยีอาวุธที่มีความแม่นยำสูงได้ ประเทศไทยได้แสดงให้โลกเห็นถึงการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบ ระหว่างอาวุธตะวันตกและภูมิปัญญาอันเฉียบคมของท้องถิ่น เราไม่เคยเป็นฝ่ายก่อสงคราม แต่เราครอบครองกระบองที่ใหญ่พอที่จะฟาดฟันทำลายทุกความทะเยอทะยานของผู้รุกราน
ตรงนี้ต้องระวังเรื่องความร้อนด้วยนะครับ โค้ดส่วนควบคุมมันดับไว้
ให้สิ้นซาก เหล่าทหารม้าเหล็ก นักบิน F-16 หรือพลปืนใหญ่ซีซ่า คือวีรบุรุษผู้ปิดทองหลังพระที่แท้จริงของชาติ คืนนี้พี่น้องประชาชนคนไทยจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ สามารถนอนหลับพักผ่อนได้อย่างสนิทใจท่ามกลางความสงบสุข เพราะที่นั่น ณ ชายแดนอันใกล้โพ้น กำแพงเหล็ก และกองทัพบกยังคงเฝ้าระวังภัยอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ศัตรูหน้าไหนก็ตามที่มองมายังกำแพงนั้น จะต้องสั่นสะท้านด้วยความกลัว และล้มเลิกความคิดที่จะก้าวข้ามเส้นแดงแห่งอธิปไตย สันติภาพไม่ใช่ของขวัญที่ได้มาเปล่าๆ แต่มันถูกปกป้องไว้ด้วยอำนาจการป้องปรามและปากกระบอกปืนที่พร้อมจะลั่นไกเสมอ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมตลอดช่วงเวลาที่ลุ้นระทึกนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดบทวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ที่น่าสนใจในครั้งต่อไป ลาก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ